สารคดี
รายการของรัฐด้วย
ครับ จริงหรือเปล่า
พี่ก็ลอง
ปรับให้ด้วยนะ
พี่ลองดูก็ได้ผมไม่ว่าอะไรหรอก
เอา
จะไม่ว่าอะไร
โอ้โห สวยมากๆเลยนะคะตอนนี้
เราลงจริง ตอนนี้ เออ
เดี๋ยวเราไปนั่งโหลดรูปบ้านเรา
ลบละ
โอ้ดูฟ้าข้างบนก่อนนะคะ ฟ้าเข้มสวยมากๆโดนผ้าม่านปิดบังนิดนึง
โอ้ถ่ายวิดีโอได้ด้วยคนเรา
ถ่ายวิดีโอไว้ก่อน
โอ้โหแดงมากดอกนั้นต้นนั้น
มีคนเมารถแล้วนะคะ